สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า วันนี้เรามายามหนูคือเก่าครับ ผมมาดักไว้ 10 หลังครับ เป็นกับด้วงเหยื่อขี้ใต้ครับ หมายเป็นนาข้าวครับ เขียวๆอยู่เพิ่งออก ข้าวกำลังท้องเพิ่งออก นี่ครับ มันแล้งน้ำหมดแล้วนะครับ หมายอยู่ข้างหน้า เป็นระหว่างคะนาครับ เป็นกองปวกไม่สูงมาก แต่เห็นรูแล้วตะลึงครับ <laughs> ยกอพยพกันมาอยู่ ไปครับ หมายสวยครับ แต่ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่า หมายสวยทีไรแห้วทุกที จะได้ไม่ได้ หมานไม่หมาน มาลุ้นกันครับ ช่วงนี้ดักแต่หนูครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ถึงแล้วครับ ปวกแรก มีหญ้าเขียวๆเนี่ยนะครับ มาละ เอ๊ะ มีรอยคนเดินหรือยังไง อันแรก อันแรก อันแรกก็ฟาวแล้วนะครับ เห็นว่ามีรอยกัดครับตรงนี้ อันแรกฟาวครับ ไปครับ ลุ้นอันต่อไป จะหมานไม่หมานครับ พอได้กับข้าวหรือเปล่าเอ่ย ไป โกโก้ ดูครับ รอยคุ้ย นี่ครับ รูอยู่นี่เบ้อเร่อเลย ไม่เข้าครับนี่ รอยกัดหญ้าหน้าด้วงเลยครับ เอ๊ะ หรือมันไม่กินขี้ใต้ หมายสวยมากครับ อันที่สองก็ฟาวครับ ครับ อันต่อไป หมายรกมากครับ อันที่สามก็ยังฝาว เนี่ยครับกัดหญ้าเต็มเลย กัดหญ้ากัดข้าวใหม่ๆนะครับข้าวเขียวๆเลย เอ๊หรือทุ่งนี้ไม่กินขี้ใต้เอ่ย เดี๋ยวครับ มาลุ้นไปด้วยกันครับ รอยกัดข้าวกัดหญ้าตลอดทางเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่า หนูครัวหรือหนูอะไร ข้าวกำลังเริ่มท้องเลยครับ น้ำก็จะหมดสระแล้ว นะครับเขาสูบน้ำ ข้าวกำลังเขียวๆ ทางเดินยากหน่อยครับ กับหมายต่อไป ระหว่างรอยตัดคะนานะครับเป็นทางแยกคะนามันจะเป็นปวก หนูชอบมาทำรังครับ มาขุดรูไว้เต็มหมด หรือหมามันมากวนก็ไม่รู้ครับนี่รอย หญ้ารอยข้าวเติงๆ เอ้า เนี่ยครับดู กัดข้าวใหม่ๆเลยครับเขียวๆกัดเมื่อคืนแน่เลยนี่อยู่หน้าด้วงเลยครับ แต่ไม่เข้าครับ เอา เยี่ยมช่อง ไม่เข้าด้วงซะงั้น ข้าวกัดใหม่เขียวๆเลยครับ นี่ครับรอยกัดเต็มเลย เอ้าหนูอะไรเนี่ย ไม่เข้าด้วงเฉย เราแล้วจะหมานไหมเนาะ นี่ก็ลังหนูอะไรไม่รู้ครับนี่ ขี้เป็นร้อย ขี้ไม่ยาวเท่าไหร่ ก็มีขี้ใหญ่ด้วยมั่งขี้เล็กมั่ง ชุบ มันลอยเหมือนหมามากวนด้วยครับนี่ นี่ครับรูใหม่ๆเลยคุย ไม่เข้าด้วงครับ แปลกนะครับรูใหญ่ขนาดนี้น่าจะเป็นหนูแผงมั้งครับหนูแผงหนูพุกใหญ่ ไม่น่าใช่หนูครัวครับ หรือหมามันกวนก็ไม่รู้นี่รอยเหมือนรอยเล็บหมาเลยครับนี่ โอ้โหนี่ก็เพิ่งกัดใหม่ๆนะครับ อันนี้ก็ไม่เข้า ถ้าหมากวนก็จบเลยครับหนูไม่ออกแน่ หมายสวยอีกแล้ว สวยจะได้ตัวไหมหนอทางให้ยี่มาครับ โอ้ดำปืด เอาแล้วเอาแล้วเหยื่อขี้ใต้ทำงาน โอ้โหดำปืดเลยครับ เอาแล้วไม่แห้วแล้วครับวันนี้ ได้กับข้าวแล้วโอ้ย นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว มดแดงไฟขึ้นเลยครับ มีเป็น10รูครับ เอาละได้น้อยก็ไม่แห้วละ รูมันเยอะมากครับนี่ นี่ครับนี่ก็ทางเอาอันนี้ไม่โดนนะครับ โอ้รูเป็น10จริงๆครับ นึกว่าจะไม่ได้ตัวซะแล้ว นี่ครับ นี่ก็รู นี่ก็รู โอ้หญ้าเป็นหน้าหมามันน่าจะมากวนด้วยเหรอครับ อันนี้ไม่โดนนะครับ ดูรูครับรูขนาดแขนทั้งนั้นเลย น่าจะเป็นไซส์แบบที่ได้เมื่อกี้ครับดูรอยกัดหอยครับเต็มหมด เอา ยางกระจุยครับ ด้วงกระจุย อ้าวโดนอะไรครับนี่ เอา ท่านผู้ชมว่าอะไรครับนี่ อย่าบอกนะมันกัดยาง ขี้ใต้หอมๆไม่เข้า เข้ายาง โอ้ย ไม่งั้นได้สองแต้มนะครับนี่ กัดยางซะงั้น ครับ อย่างน้อยก็ไม่แห้วแล้วล่ะ หมายนี้สวยครับ ต้องมาซ้ำนี่ หมามันกวนด้วย รอยตีนหมาเต็มเลย หมายสวยครับ หน้ามาก นี่ครับ ทางมันทั้งนั้นเลยนี่ ครับ อย่างน้อยก็ไม่แห้วแล้วครับ ได้ตัวแล้ว 10 หลังได้ตัวสองตัวผมก็ดีใจแล้วครับ ได้กินละ พอได้กับประหยัดค่ากับข้าวครับ เอ้า ด้วงผม 10 หลัง เจอเก้าหลัง หลงไปไหนอันหนึ่งเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตหาด้วงกันครับ ด้วงหายไปไหนอันนึง ครับ มาสรุปผลงานนะครับ วันนี้ไม่แห้วแล้วครับ อย่างน้อยก็ได้คั่วแล้วครับ ตัวกำลังสวยเลย หนึ่งตัวครับ กับด้วง 10 หลัง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ